สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม IceSeed นะฮะแล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม Traveller's Rest นะครับผมวู้ฮู้นะครับผมมา เปิดร้านก่อนเลย นี่ วันนี้โบ มาฮะเรามาต่อจาก part ที่แล้วนะฮะมาที่แล้วเราทำแต่ฟงฟาร์มนะแต่วันนี้เราจะมา รับลูกค้าอย่างเดียวเลยนะครับผม เขาเรียกว่า นี่ทำเหล้าด้วยนะครับ จัดลูกค้านะครับผม <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะจัดไม่ใช่จัด จัดลูกค้านั่นแหละใช่เลยฮะเราจะมา ย่ำยี โดยการขโมยตังค์ลูกค้าให้หมดนะครับที่หาเจอ ที่หลงเข้ามานะครับ โอเคอันนี้ถังน้ำ ก็เดินนะเราก็จะมาทำซุปอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ มาสวัสดีฮะ มีอาหารเติมน้ำไม่ได้แล้วไม่มีถังน้ำเดี๋ยวเอาไปตักน้ำก่อนนะครับ ตอนนี้เราขาดโต๊ะหนึ่งอันใช่ไหมหนึ่งโต๊ะนี่ไงมาแล้ว นี่ครับผม เดี๋ยวต้องทำหลายๆอย่างเลยนะครับที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พวกไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะต้องทำไอ้นั่นด้วยนะครับของที่เก็บของนั่นเอง ไหนดูซิมีอะไรบ้างถังน้ำ9ถังน้ำ8อุ๊ยอันนั้นยังไม่ ใส่ไปยังอ่ะ เคยใส่ไปยังโอเค นี่ พวกอาหารนะครับนี่ใส่ไว้ในนี้ให้หมดนะครับโอ้ดูดิ โอ้โหธัญพืชเน้นๆนะแบบ <laughs> คือลือน่ะ ข้าวแบบจัดเต็มอ่ะ นี่ครับเอานี้มาใส่ กึ๊บโอเค เต็มการเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่า เดี๋ยวเปิดร้านประมาณ9 โมงนะเดี๋ยวตอนนี้ไปดูไอ้นี่ก่อนว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำโต๊ะผมจะทำโต๊ะอันใหญ่นะครับผมแบบคือลือน่ะ ไอ้ช้าไม่มีไม้ซะด้วยชิบหายละ โต๊ะไม่มี ไม้ไม่มีนะครับผมอยากได้แต่โต๊ะใหญ่อันนี้นะครับโต๊ะขนาดใหญ่ ผมต้องการไม้เยอะซะด้วยชี้หาละ นี่ด้วยอันนี้ก็อยากได้เหมือนกันครับแต่ไม้ไม่มีเลยครับ ต้องไปตัดไม้ทำลายป่าอีกแล้วเนี่ยรู้สึกเศร้าจังนี่อันนี้ด้วยนี่เราก็ต้องทำ มาหิน ก็จะมีผมว่าอันนี้แหละเตาอบนะครับผม เอาอันนี้ก่อน นี่โอเค พืชเป็นไงบ้าง ได้แค่นี้เหรอพืช ผมจำได้ว่าเราซื้อนั่นมาหรือยังวะไอพืชอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เมล็ดอ่ะโหไม่มีเมล็ดเลยเหรอ เงินก็จะหมดแล้วครับแล้วพอเราไม่ได้ค้าขายอะไรเลยสักอย่าง <laughs> คือว่าแบบไอ้นี่อย่างเดียวเลยอะ เมื่อวานทำฟาร์มไง คือลือเลยอะนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้จะเป็น part สุดท้ายหรือเปล่านะเพราะว่าเกมนี้มันยังไม่เสร็จนะครับ ผมรอซับไทยอ่ะแล้วก็จะไปหันไปทำอย่างอื่นก่อน กับเกมอื่นๆนะครับผม อันนี้ก็จะเล่นให้รู้ว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มตันแล้วน่าจะไปโฟกัสกับอย่างอื่นมากกว่านะครับผม ในอนาคตนะครับ โอ้ อย่างเช่น คลิปที่กำลังจะมาเร็วๆนี้กับ หลายๆอย่างที่กำลังจะมาเร็วๆนี้นะครับผมจะไปโฟกัสตรงพวกนู้นมากกว่าซึ่งแน่นอนว่า อาจจะคุ้มค่ากับที่การที่เลิกเล่น เลิกทำคลิปแนวแบบเล่นเกมนะครับผม คาดว่านะ อันนี้ต้องมาดูอีกที <laughs> ไม่รู้จริงๆโอ้อันนี้ ทำนี่นะครับ เอาไว้มันกดอันนี้ไม่ได้เหรอ เขาเรียกว่าอะไรกดทีเดียวอ่ะยังไม่ได้นะครับ เสียดายมาก โอเคผมต้องการปลูกแบบทุยปลูก <laughs> ปวกได้ไง มาสามีต้นหอมด้วยเหรอ เราต้องการ เม็ดนี่นะครับ นี่5แล้วก็ เดี๋ยวรอเขามาแล้วก็ปลูกนะครับผม ไม่รู้ว่าต้องการอะไรอีกหรือเปล่าอันนี้เอาไว้ทำเหล้านะฮะแล้วก็ต้นหอม แอปเปิลเมล็ดแอปเปิล ลองดูไหม น่าจะโอยนะอุ้ยเชี่ยตังหมด ไปแล้วสั่งไปแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเคมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับกับการเปิดร้านหรรษาไอ้โบยอยู่ไหนวะ เฮ้ยต้องตักน้ำก่อนพระเจ้าช่วยเอ้ยอดเลย แย่ที่สุด ลืมตักน้ำนะฮะ เป็นอะไรที่บ้าบอคอหอยพอกมาก โอ้โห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 จัดเต็มไอ้หนุ่ม ไปเปิดร้านแล้วครับ กริ๊งกริ๊งมาแล้ววันนี้โบกินน้ำบ่ เอ้ยเดี๋ยว ไปดีก่อนนะครับ เรามีน้ำแล้วนี่แล้วก็ทำของพวกนี้ได้ นี่ครับ อันนี้ไม่ต้อง เบียร์เป็นไงบ้างโอเคทำได้แล้วนะครับ อันนี้ดีกว่า แบบเข้มข้นนี่1อันนะครับ เดี๋ยวมาเด้อโอเคมาแล้วครับโยโย่ หาเงินก่อนนะช่วงนี้อันนี้ปะ ไม่ใช่ต้องอันนี้เนาะ โอ้ยแสบๆเด้อ บอกเลยว่า โอเคต้องการ อันนี้ แล้วก็จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อะไรเกิดอะไรขึ้น ก็ได้เดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้เขาไม่พอใจนะครับเราก็เลยทำการสับคอเขาไปหนึ่งครั้งครับก็เลย รอดมาได้นะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับรวยๆเลยโอ้โหที่นั่งเยอะแล้วมันดีจริงๆเลยและโต๊ะใหญ่2ตัวนะครับเราก็จะฟิลๆได้แล้ว ดูดิเรามีไอ้นี่เก้าอี้พร้อมแล้ว <laughs> คือทำให้ก่อนเลยอะนะฮะโอเคกินเลยกินเลยเดี๋ยว โอ้ กินเบียร์แต่วันเลยเหรอลุง ลุงไม่โคตรสุดเลยว่ะ มาฮะแล้วก็ นี้ มาครับแล้วก็ ทำความสะอาด เร็วขึ้นนะครับเพราะเราอัปเกรดเรียบร้อยแล้ว มา โอ้กินดีๆหน่อยดิครับแหมเดี๋ยวก็โดนหรอก แล้วโดนตีก้นนะ ขอให้โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวมา ไหนดูซิว่าเพิ่มอะไรได้หรือเปล่าได้หรือยังนะครับเลเวลยัง เรามีแค่200 XP นะครับผม โอเค ขอดูนี่ก่อน นี่นะครับแต่ผมอยากได้ชามากเลยอ่ะคือแบบ ชาน่ะชาชินน่ะ มีชาว่าแถวเนี้ยนี่อะไร เยโรหะ โอ้ยเย็ดเข้คบเพลิงเชเลอ นี่ครับผมอยากได้ชา เนี่ยได้ของเนี่ยได้ยังเฮ้ยได้แล้วนี่ไง เดี๋ยวสีเขียวนะครับ อาหารใหม่ๆ มาครับโอ้ย เละเลย มาครับกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกัก มาเช็ดโต๊ะทำความสะอาด แล้วก็รอเลยครับ อู้ ลูกค้าเริ่มออกแล้วจากร้านแล้วครับอิ่มหนำสำราญกันเลยทีเดียววันนี้ เดี๋ยวผมจะตักน้ำพวกนี้ ใส่ตัวไว้เยอะๆนะครับทีละ5 6นี่มาแล้วนะ เอาเลย ใส่เข้าไปในตัวนะฮะแบบเนื้อๆครับผม ทีเดียวจอดไม่รู้ว่าถ้าเกิดเอาไว้ในตัวแล้วมันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรมันจะเย็นชืดหรือเปล่ามันจะไม่อร่อยหรือเปล่า ก่อนนะครับ มาอิริชัยมาเซ มา รัวๆวันนี้รัวๆข้าอยากให้โลกใบนี้มีสถานที่แบบนี้เยอะๆจังเฮ้ยมันแน่นอนอยู่แล้วอ่ะ โอ้โหขุดเหมืองทุกวัน ลูกค้าไม่บริการแล้วขุดเหมืองอย่างเดียวไอ้หนุ่ม ลูกค้าที่สองครับขุดเหมืองที่หนึ่ง ร้านเราเป็นอย่างนั้นนะครับ ร้านระดับเทพ <laughs> ร้านตามใจฉันนะ โอ้ อะไรกัน มันช่างสกปรกโสโคกจริงๆวันนี้ก็ชิวๆอีกวันนึงครับเรานั่งดูคลิปผมก็ ทำงานทำอะไรไปด้วยก็นั่งดูได้นะครับ เราแบบสายชิวไงคลิปนี้มันสายชิวแล้ว คนไม่ชิวนี่ดูไม่ได้นะครับไอคลิปเกมเนี้ย <laughs> ต้องชิวเท่านั้น โอเคเดี๋ยวโต๊ะใหญ่นะครับผมจะจัดสเปคเป็นแบบ2แถวอย่างนี้นะครับซึ่งวางอย่างนี้แล้วก็เอาโต๊ะนี้มาไว้แถวๆตรงนี้ตรงกลางแทนนะ นะครับ ข้างบนเป็นไงบ้างเสร็จหรือยัง เสร็จแล้ว วู้ฮู้ ทำยีสต์นี่มาด้วยอันนี้ก่อนแล้วก็ โอ้ อยากได้อย่างอื่นบ้างอ่ะแต่เรายังไม่มียีสต์แบบปกตินะครับท่านั้นทำอันนี้ไปก่อน นี่เหมือนเดิม ทำเลยโอ้ ดังเหลือเกินไอ้หนุ่มจะบ้าเลย มาฮะ วันเดียวได้2โกแล้วดูดิยังไม่ถึงวันเลย แค่ครึ่งวันได้2โกแล้วครับ ไม่อยากคิดเลยว่าถ้าเกิดเรามากกว่านี้เขาเรียกว่าอะไรมีอาหารมากกว่านี้นะครับเราจะขนาดไหนกันเชียว มาครับมาครับ มาเด้อมาเด้อแซ่บๆอะไรกัน จะขอรับเดี๋ยวดิ มีอะไรใจเย็นนะใจเย็นนะครับ เราค่อยๆคุยกันได้อาหารที่เนี่ยมันมีแค่โจ๊กก็จริงแต่ว่ามันข้าวต้มก็จริงแต่ว่ามันอร่อยนะ ไป โต๊ะสะอาดสกปรกหมดละสกปรกจริงๆโสโครก โต๊ะใหญ่รู้สึกโต๊ะใหญ่มันจะคุ้มกว่าเยอะเลยนะมันนั่งได้3คนเลยครับ เดี๋ยวมันนั่งได้2คนเหรอเอา3คนนะครับ โต๊ะเล็กได้แค่2เดี๋ยวเราจะโละอาจจะโละโต๊ะเล็กทิ้งนะครับผมในอนาคต ถ้าตัดต้นไม้เยอะๆนะ เฮ้ยเราตัดต้นไม้เยอะๆแล้วนี่หว่าทำไมเราไม่ไปทำไอ้นั่นวะ ชี้หายแล้ว เดี๋ยวไปทำไอ้นี้ต่อนะครับ ไปเดี๋ยวไป สั่งไม้ก่อน เดี๋ยวมานะครับ โห เสียงดังเหลือเกินเมื่อกี้ ออกมานี่โล่งหูเลย โหได้แค่นี้เหรอ ตัดไม้เพิ่มได้เยอะขึ้นนะครับ6ชิ้นปกติได้แค่5นะตอนนี้ได้6ละถือว่าดีมาก เดี๋ยว นี่อันนี้ต้องใช้เอาไว้ทำอะไรสักอย่าง ทำเหยือกน้ำนะครับวันนี้เราจะไม่ทำการตัด หรือว่ากี่โมงเลยวะ1 ทุ่มปิดร้าน1 ทุ่มเลยเดี๋ยวผมไปตัดไม้ทำลายป่านะครับเหมือนเดิม อันนี้เราก็ทำอันนี้ไปก่อนชิวๆชิวๆ ไม่ตัดอะไรทั้งนั้นนะฮะ <laughs> ตัดตอนเราจะตัดแค่ตอนฟาร์มอย่างเดียวนะครับเอ้ยอะไรเกิดขึ้นอะใจเย็นหน่อยนะ เย็นไว้เย็นไว้ขอเช็ดโต๊ะหน่อยครับ ใครทานแล้วก็เก็บกวาดให้เรียบร้อยนะครับอย่า เก็บกวาดให้เรียบร้อยผมจะได้ เสิร์ฟอาหารให้กับคนอื่น เร็วขึ้นเข้าใจไหม เดี๋ยวตีก้นเลยเนี่ย3 โกแล้ว เหมือนจะเยอะนะเหมือน โอ้โห รัวๆเลย สกปรกมาก <laughs> สกปรกจริงๆกวาดเดี๋ยวอยากได้ผมอยากจ้างพนักงานแล้วอะ ช่างไปลงเต็นท์ที่สะอาดจริงๆแน่นอน เดี๋ยว นี่ครับ เอาให้หมดเลยจะได้แบบกดทีเดียวนะครับ อยู่กับตัวมา กิ้งกิ้งกิ้ง กิ้ง ไหนดูซิอันนี้เปิดเอาถังออกมานี่ใส่ได้แล้ว สวัสดีครับ เปิดออกมาครับเอาถัง โอเค เก็บถังมาเยอะๆนะครับ มา เย่บอ เช็ดโต๊ะไปหนึ่งครั้งอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยว1 ทุ่มตรงเราจะปิดร้านนะครับผมเต็มตัวได้เลย มา เอ้าไม่พอได้ไงอ่ะ เฮ้ย อ๋อโอ้โหเรื่องมากเนาะมันก็เหมือนกันนั่นแหละไอ้บ้า เนี่ย ไปมีอะไรไหมมา จัดมา เดี๋ยวกวาดร้านแล้วโอ้โหแก้ว อุตส่าห์คราฟมาเองทำตกได้ยังไงกันเนี่ยฮะบ้าหรือเปล่า นี่ โอ้ กินเบียร์แบบตอนเย็นแล้วครับตอนเย็นเขาจะสั่งเบียร์เยอะเป็นพิเศษนะครับจากการสังเกตวู้ฮู้ สี่โกแล้วเว้ยอ้าวยังอ่ะ โอเค ต้องการของดีๆก็ไม่บอกนี่ใส่เข้าไปในตัวเยอะๆไง นี่ เป็นไงอ่ะผมว่าไอ้พวกนี้ต้องเหลือไว้อ่ะเพราะว่าเขาอาจจะไม่เห็นก็ได้นะครับว่ามีอะไรบ้าง ที่ขายอยู่ สถานที่นี้มันห่วยทำไมอ่ะ ออกไปเลย ไม่ได้ห่วยสักหน่อยคนมันกินเลอะเทอะเห็นหรือเปล่านี่ ทำความสะอาดด่วนๆแล้วครับตอนนี้ โอ้ ใจเย็นนะครับผมทำความสะอาดไม่ทันนะขอโทษด้วยครับ โดนว่าซะแล้ว ขอทำความสะอาดหน่อยแป๊บนึงใจเย็นนะ มีครกด้วยครับอย่าสังเกตดูมีครกตั้งแต่ part ที่แล้วนะไม่รู้เอาไว้ทำไมเหมือนกันแต่ว่ามันเท่ดี อาหารอุ่นๆเครื่องดื่มเย็นๆ ทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีของข้าเลยล่ะครับ แน่นอน มาโอ้ว้าว นะครับโอเคอันนี้ต้องการน้ำ เยอะเลยนะเนี่ย อันนี้ก็ยีสต์ต้องการถังน้ำเดี๋ยวเราต้องไปตักน้ำด้วยนะครับ เพื่อความสบายใจ โอเค แล้วก็ อะไรอ่ะเดี๋ยว ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับนี่มาแล้ว เดี๋ยวไปตักน้ำก่อนนะครับจะได้เอาไปทำเหล้าเบียร์ได้ น้ำผลไม้ชั้นเลิศ เลิศเลอ perfect อีก1 ชั่วโมงนะครับเราจะปิดร้านแล้วนะครับทุกคนเต็มตัวออกไปได้แล้วไป เย็นแล้วครับตอนนี้เย็นแล้ว6 โมง อีกไม่กี่อึดใจนะครับ จุ๊บจับจุ๊บจับโอ้ เฮ้ยอันแน่ต้องการของเหรอนี่ไง นะครับ เฮ้ยใจเย็นๆหน่อยใจเย็นหน่อยเอ้ย ไป ไปไหนก็ไป ไปเลย อะโธ กินฟรีหรือเปล่าไม่ดีกว่า ครั้งหน้าข้าจะมีอาหารอร่อยๆให้ทุกคนกินกันตอนนี้กำลังวุ่นวายแล้วฮะ เดี๋ยวจะ1 ทุ่มแล้วเดี๋ยวจะ เอาลูกค้าเซตสุดท้ายมาก่อน เดี๋ยวผมจะไปทำ เขาเรียกว่าอะไรไปผลาญ <laughs> ทรัพยากรที่เมืองนี้ให้หมดก่อนนะครับ โอ้เยอะจัดแหละ เกาตูดด้วย ต้องการอะไรนี้ข้าวโอเค โอเคทุ่มแล้วปิดร้านได้ อย่าลืมใครออกคนสุดท้ายปิดไฟด้วยนะครับผม เข้าใจไหม ทำความสะอาดก่อน ให้มันโอ้โห เละเลอะเทอะไปหมด <laughs> โอเคเดี๋ยวผม <laughs> เดี๋ยวไปเช็คก่อนว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับนี่ครับทุกคน กริ๊ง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  ร้านก็จะเละๆหน่อยนะครับแต่ยังเวล3อยู่เลยอะแปลว่าเราต้องทำเยอะมากเลยนะ ไอ้พวกฟาร์มอะไรพวกเนี้ย ตัดไม้นะครับผมแล้วก็ ทำโต๊ะใหญ่อ้าวยังไม่ได้อีกเหรอ ปะโท ต้นไม้ยิ่งไม่ค่อยมีอยู่เหลือเชื่อ มาครับ อันนี้ต้องทำเชิงเทียนนะเฮ้ยตอนกลางคืนเราไม่ค่อยไอ้นั่นอยู่แล้วนี่หว่า เอาเป็นว่าตะปู ด้วยกันเยอะมากเลยครับแล้วก็เหล็ก โอเค โต๊ะไม้โต๊ะใหญ่ไม่มี ต้องการไม้อีก2อันนี้เป็นไงบ้าง ฟืนนะครับฟืนไม่ได้ต้องการอยู่แล้ว โอเคมีพืชที่ต้องปลูกด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปปลูกพืชกันก่อนเพราะว่าผมสั่งเมล็ดไปเยอะมาก ก็ไปเยอะเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่ มี Apple ด้วย I have a pen มาครับแล้วก็ใส่เข้าไป จุ๊บ จุ๊บนี่ แกไม่รอดแน่ไอ้หนุ่ม ยืนตรงกลางนะฮะเหมือนเดิมเหมือนเดิม โอ้โอ้มันติดด้วยเหรอ อุ้ยแปลว่ามันต้องแบบเล็งดีๆเลยนะ นี่ฮะ นี่ Apple เอ้ย Apple มันอย่างนี้เลยเหรอ โหเอาแล้วปลูกไม่ได้ว่ะเจริญละ แล้วทำไมปลูกไม่ได้อ่ะ Apple มันต้องแบบอ๋ออย่างนี้เหรอ โอ้โห เชี่ยต้นใหญ่ไหมนะเฮ้ยทำไมผมไม่ปลูกนี้วะเมื่อกี้ <laughs> ขอโทษครับ ทำนี้แล้วกันปลูกแอปเปิลนะครับ งับ งับไงงับไง นี่งับไง เกมนี้ก็ยังทำฟาร์มได้มึนงงเหมือนเดิม ในการเจาะฟาร์มนะครับ เจาะฟาร์ม <laughs> เจาะเนี่ยนะเขาเรียกว่าเจาะฟาร์มนะครับนี่ ปึ๊บ ง่า การวางอย่างนี้ไม่ดีเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้คำนวณเรื่องพื้นที่เอาไว้ เป็นสิ่งที่บ้าบอคอแตกมาก ย่า ย่า มาย่าโอเคแล้วก็ Apple นี่โอเคเรียบร้อยครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำการ ผลาญทรัพยากรก่อนนะครับไปกันโรด โอเคครับผมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับแต่ตอนนี้ผมกำลังจะล่วงแล้ว <laughs> ง่วงเหลือเกิน อันนี้อาจจะเป็น part สุดท้ายของเกมนี้นะครับในช่วงนี้นะเพราะว่านั่นแหละตามที่บอกไปตั้งแต่ข้างต้นนะครับมันไม่มีโอ้โหเละเป็นขี้เลย <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับว่าจะเป็นยังไงต่อกับคลิปต่อไปนะครับผมโอเคคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็มาติดตามชมกันเลยโอเค bye โอ้โหเย้เอานี้กูสลบแล้วเนี่ย